ฮะ
ว้าว
เอ็มบอกว่าบ่นัว
จะแสบ อุ้ยเนี่ยผักลายแห้งทุกคน
สบายดีไหมเจ้าของสองเฮ้ย
สบายดีทุกคนวันนี้ก็มาพบกับน้องเบล เมืองลาวเนาะชาวลาวแหละลืมชื่อช่องแล้ว
สบายดีทุกคน FC น้องเบลเนาะเพิ่นกาได้เปิดช่องใหม่ทุกคนเอาช่องเก่าให้
ฝากในเด้อทุกคนเป็นกำลังใจให้เด้อ
ติดตามรับชมเพิ่นแน่สิได้นับหนึ่งใหม่เพราะว่าช่องอันนี้บ่ได้โพสต์คลิปมาโดนหั่นนะ
ลองว่า
มันก็สิถึกอยู่ผู้ติดตาม1 500 500คนชั่วโมงเบิ่งกะ3,000ชั่วโมงเนาะฝาก FC คนที่น่าฮักเนาะเบิ่ง
แม่งยัง
เบิ่งอันนี้สาวกระเบลนี่เด้อทุกคน
หวานจ่อยเลย หวานจ่อยเลย
แห่แฉเว้ย
กินยาดีไอ้นะโมอีก อันนี้ก็แม่เพื่อนทุกคน
สบายดีแม่
สบายดีสองสั้น
สบายดีสองไพ่นะ
ส่องน้องเบลแล้วเนาะ
น้องเบล
เบลสาวลาว
เบลสาวลาว
ช่องน้องเบลสาวลาวพากลูกพากเต่าในเด้อทานผู้ส้มบดคูคูคูคน
แล้วเพิ่นสิเลยทายก็แม่เพิ่นเด้อสิตี
ได้นะแม่เลยแหละทายสองคน
เด้อชาวเบลคนจนหน่อย
โอ้โห สาวเบลคนจริง
เออช่องกับมาพอดีมาเข้าช่องอีก ไหน
อึกกระทึกคือโค
จัก
วันนี้ก็สิว่าพากันมาล้างพาเค็ดกี่เดากินเนาะ
กี่เดากี่เดา
ซอยเลือดเนี่ยเด้อพอได้ขอแปลงผ้า
อ้าวกู
สิตีกันแล้วนะ
บ่ทันได้ จบคลิปซะผิดกันเลย
ชีวิตโตนั่นแหละ
ระเบียบด้วยพักนี่เด้อ
อันนี้ก็คือว่ามักเดือน อันนี้ก็มักเดือนน้องเบล
กินเบิดปี
เบิดปี
เคียมบ่ได้กิน ได้กินเต็มบักเกลือ แหมเฮ้ยอย่าเปิดคลิปใส่จี้ มันจะติดลิขสิทธิ์นะ
ขอบให้เฮ็ด
อ่านดีๆเลย
กลัวลิ้นก็ไปขับ
มักเดือนนี่บ่ต้องล้างเด้อพี่น้อง น้องเบลว่ากินเลย
ปลอดสารพิษ
พอซานผิดได้ปลูกเอง
เจ๊ขี้มูทั้งนั้นเลย
นางเป้เพิ่นว่าว่ากินได้สบายมียาก
โอเคน้องเป้
ไปเอิญแม่อะไรอย่างไรแม่ ที่เราเนี่ยไปให้มัน
ให้ได้อีก
อ้าว
เอากระ
ก็เงินมัน
เจ้าแม่
มันเอาเข้าไปได้สึ
ค่าน้ำมันโหลด
คามันหล่น
มันนี่ดอกมันหล่นมันแม่นมันสิได้กินน้ำจับ
อ้าว
นั่นแหละใช่เขาทำไมวะ
มันจะไปเมื่อกินอยู่อ่ะ
เออก็เอาให้มัน
บ่ให้บ่ให้
เอาไปโลด
ก่อนเราบ่มากินผักอันนี้เอ้ยก่อนพวกเจ้าสิใส่ผักอันนี้พวกเจ้าตักออกก่อนเด้อ
แจ้งไปมันตกจากรถเออ กิ่งไปตามทางนู่นพอดีหามาเลย
ป้าพี่โชค
ผมว่าล่างเขาสิดุ
เออเอาไปโลด
บอกดูติเจะของสองก็ได้
เงาๆไม่ได้มันจ้างแนวที่ว่าเหมือนกัน
เออก็ฝากสองฝากแสงไปแต่ว่า
น้องอ้ายน้อง
ได้ FC น้องเบลก็คอมเมนต์เด้อได้ติดตามอย่างกัน
กดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อเข้ามาแลกเข้ามาเลย
ขอให้มันผ่านไว้จะทันตัว
น้องเบลสิได้มีเงิน
แช่
ไปหาไป
ไปอันเติมน้ำมันรถไปโรงเรียน แม่น้องเบลน่ะก็บ่มีเงินแล้วหัวงอกเบิดแล้ว
มันปีนี้กับราคาถูก
เปิดปุ๊บเท่าไรฮะ
2,700
2,700
มันตากดีกว่าเครื่องมันรถ
มันเริ่มแบบตัวนี้
มันน่ะไม่ที่มันดับเลย
มึงหันได้ลูก
หนักดำดำ
ปอสารพิษ
ไปตักมาไหม
เอาแมงก่อนเอากินแมงก่อน
เข้มบ่ว่าบ่นัวบ่เผ็ด
มันกินเริ่มแหลกแล้วนี่
ใส่มะเขือแล้วทุกคน
ตาแสบคัก
อย่าละมาดเรื่องสกปรกนะคะ เพราะว่าบ้านเราสกปรกอยู่แล้ว
มันบ้าแบบนี้แหละ ตาแสบคักอุ้ยเนี่ยผักลายแห้งทุกคน
เมนูผักมันก็ผักหลายแล้ว
ยังพอยังมีมักพริกอีกได้เลยสับเพิ่นซอยใส่
เขาเอิญว่าลูกโหล
ได้
ทุกคน
ให้ถือนี่โอ้ย
ได้แบบ ผู้ได้ดวงดีเงินผู้นั้นได้บ้านเจ้ามีบ่แบบนี้
ทุกคนเคยกินมาทุกคน
ปาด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 พี่น้องไว้ขึ้นมาเลยเอาบ่วงเอาบ่วงเดี๋ยวไปท้ายเถอะเดี๋ยวไปเอากันให้
จ้ะ
บายดีเด้อพี่น้อง โอ้ผักกาดของ ซองมา
เสียบบ่
มาบ่เปะบ่บ้าน
บ่ได้หย่อนแซงหรอ
อืม มันบ่ค่อยเห็นไหม
อันนี้จะเป็นไทย
มันก็หย่อนแซง
บ่มันแบบมันเห็นมุมแบบ
ว่าบ่มากินละเอา
เสียบบ่
พริก
อะไรซอยบักพริกใส่มาพี่แบะ
ปีมาหน่อยก็บ่เอา
บ่เอาแล้ว
มีเยาะอะไรเยาะเยาะเยาะแหงเยาะแหงแหก
บ่ก็ไปชิมเบิ่งตัวนี้
แล้วเขาท่าบ่
บ่เขาทาเขาที่นี่
บ้านจะรวยบ่
โอ้ยก็เอามาอันเดียวมองเดียวกันนั่นแหล้ว
โอ้ เบาผู้หนึงใส่แป้งนัวโอ้ยผู้หนึงใส่น้ำตาลก็มีเด้อ
บ่มี คอยมีปรุงไหว
แต่ผักซี่ เปลี่ยนรสชาติมีแต่ใช้ผักซี่
ไม่ได้มีก็อยู่นะฮะมันมี
มาอย่าง
แซ่บคัก
นางโซกัน
มาคำแซ่บคักบ่ ซีมังกร
อยู่ฝั่งไทยโบเขาเอิ้นหยังเนาะ เอิ้นขี้เหล้าคือกันบ่ ขี้ซาบ่
ขี่ชุล่า
ก็บ่เคยได้ยินนะ
ขี่ชุล่า
นี่เลย หรือว่าเขาบ่เคยมันมีกินนะเพราะว่า
มี
ถ้าเราเอิญย่างเราอยู่ไทย แอลกอฮอล์
เราคือกันนี่แหละ แต่ว่าตัวนี้ตกเข้ามาเห็ดอันนี้นี่บ่เคยเห็น
เขาเอิญอันนี้ได้เขาเอิญขี้ซานเขากิน
กีซ่ากับกีซ่ากับกีซ่ามข้ามพูน
อันแรกเขากินข้าวเฮาบอกเราเขากินขี้ซาน
ขี้เราแบบเอาขี้มันมาเห็ดคือเฮานี่บ่มี
มี
เขาเฮ็ด
สมัยอีสานจะบ่กินค่ะ
เออ มีเด้เขาเห็ดเป็นธงเป็นธง
ตุ่มเหลาคือกัน
เออ
น่าจะเอิ้นคือกันนี่แหละแถวอีสานเฮากันเนาะ
อีสานคือกันแต่ว่า
น่าจะเป็นขี้เหล้าอย่างนี้
แค่ภาคกลางมันน่าจะบ่มีเหมือนกัน
เออแถวเขากรุงเทพแถวอัน
เอออีสานเขา
น่าจะบ่มี
คือเฮาแล้ว
ต้มเหล้าแล้วเอาน้ำมันหาน้ำขี้ที่เรือมันหาเอามาเฮ็ดอะไร
น้ำที่มันกองกันออก
เอาสารพัดสิ่งมาใส่ ว่าแต่มีนะผักหญ้าลงนี้เบิด มันก็เป็นขี้เหล้า
เผ็ดขนาด
กินคล้ายๆกินเมียงเลยกินชมกัน
ถึงพริกแห้งเผ็ด
ใช่พริกเปลี่ยนใช่
มันมีปลาแก้วแห้งแสบเลย
ลาดซอยพริกเปลี่ยนใส่
ปลาแก้ว
เราเห็นอยู่อัปตะเบือ
เออปลาได้หน่อยปลาแห้ง
เฮ็ดได้
เอามาใส่
เออเขา
เอาใส่แล้วก็ยำ มันก็คักไปอีกเด้อ
ห้าตัวแนวสีเปื้อนเพื่อจะกินดาวอันนี้หมด ลงขึ้นมันเนาะ เอาข้าคัน
เป็นกระซ้ำกระเบิด กับผู้แสบ
โอ้ถือช่องตอนเรียบร้อยเลย
โอ้ มันพริกเป็น หอนหัวหวาน เบิดแล้วมันจะเอามาถั่ว
จงไว้ให้มันใหญ่
นั่น
จงไว้ให้เด้เด้กูเอาขึ้นมาหยัง
ฮะ
อย่ามาเกี้ยว
ซื้อมาให้แม่ย่าขอได้ค่ะ
ลูกกินน้ำแหน่
ยืนนะ
เหลือ
หมักแต้งเลย
คือบ้านคือแม่
แต้ง
ตำหมักแต้ง
แม่
คือแม่
เออ
เจ้าอยู่แล้วจะเมื่อยเด้อ
เบิ่งเอาไหม
เอาเลยเด้อ
เมื่ออื่นนี่แล้ว
เออต้องเมื่อ
แล้ว
ไปอยู่ด้านโบกน้ำเราอยู่เมื่อไหร่
สัญญาณเขาบ่มี บ่ได้เล่นเขาโทรศัพท์
เปิดที่ไฟฟ้าให้อะ
เป็นได
เห็น
บ่ บ่ บ่
ถ้ามันบ่ล่มตอนแลงนี่ลงได้บ่จัก
เออ
ลงไปจอบเบิ่งแน่ เพราะว่ามื้อนี้เป็นช่วงเงียบๆอยู่
บ่เงียบ มันมาแล้วมันก็อืออยู่
โดนยามแลงมามันสิล่มบ่
เอ้ย พวกโค้งมันบริษัทพออัน
มา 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 พี่น้องมา
ก็อยู่ในสายมากมาเห็นไปมา
อำลาพาจากพี่น้อง คลิปแบบวันนี้แหละ เจอกันคลิปหน้า EP หน้าเด้อ
ฝากติดตามแหน่เด้อ ช่องน้องเบลสาวลาว
บ๊ายบาย